ชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 นะครับท่านมีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้ความส่งเสริมให้ข้อแนะนำให้แนวทางชีวิตที่ดีขึ้นจะทำให้ท่านผ่านพ้นปัญหาและอุปสรรคทั้งหลายทั้งปวงได้นะครับรวมทั้งเส้นทางของการเงินมีโอกาสที่ท่านจะได้รับความสำเร็จมีความสมหวังในเรื่องของการเงินทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาจำนวนไม่น้อยทีเดียวนะครับส่วนรายละเอียดต่างๆของดวงจะเป็นอย่างไรมาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 เป็นการเปิดไพ่พยากรณ์ในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่มีโอกาสเข้ามาดูก็ขอต้อนรับด้วยความจริงใจนะครับขอให้ท่านได้รับสิ่งที่ดีๆขอให้ท่านได้รับความสมหวังและก็ยังฝากเตือนไว้ว่าขอให้ท่านใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเลือกเอาสิ่งที่ดีที่สุดสิ่งที่เหมาะที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตเพื่ออนาคตเพื่อความสดใสเพื่อความก้าวพ้นจากปัญหาทั้งหลายทั้งปวงจนกระทั่งได้รับความสำเร็จนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมจนถึงวันที่ 15 พฤศจิกายนโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทย หรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ 24 กันยายนจนถึงวันที่ 23 ตุลาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับ หรือว่าท่านที่ผูกดวง เป็นลัคนาราศีตุลก็มาดูได้เช่นเดียวกันนะครับเอาละครับทีนี้เราก็จะมาเริ่มต้นดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 จะเป็นอย่างไร เรื่องของการงานเรื่องของการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่า แนวทางทิศทางชีวิตจะเป็นอย่างไรบ้างมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่1คือเรื่องของการงานพี่น้องชาวราศีตุลจะมีเส้นทางอาชีพการงานดีอย่างไรก้าวหน้าหรือว่ามีอะไรที่ควรใส่ใจระมัดระวังทาโร่ใบที่1บอกว่านะครับเป็น4เหรียญนะครับเรื่องของความรอบคอบมาก่อนเลยนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับไม่ว่าดวงของท่านจะอยู่ใน สถานการณ์ชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรก็ตามนะครับท่านควรจะมีแผนงานมารองรับเรื่องของการบริหารเรื่องของการเงินเรื่องของการดูแลกิจการเรื่องของการดำเนินชีวิตด้วยนะครับเพื่อความไม่ประมาทมาก่อนนะครับมีความรอบคอบแล้วเราก็จะสามารถเป็นต่อในรายละเอียดต่างๆของชีวิตได้นะครับมีการจัดการที่ดีมีการบริหารที่ดีแล้วท่านก็จะได้รับความสำเร็จในอนาคตต่อจากนี้ไปด้วยนะครับมารวมถึงเรื่องของการเงินการลงทุนการวางแผน อะไรต่างๆเกี่ยวกับเส้นทางของการเงินก็จะทำให้ท่านมีสิ่งที่ดีๆตามมานะครับเรื่องของการเงินก็จะมีรายรับมีรายได้มีรายจ่ายก็ต้องจัดการดูแลว่าควรจะทำอย่างไรดีที่สุดในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2ในเรื่องของอาชีพการงานนะครับเป็น 8 ไม้เท้านะครับ8ไม้เท้าคือโอกาสในการที่เราจะได้ขยายตัว ในเรื่องของอาชีพการงานในเรื่องของโอกาสต่างๆนะครับนอกเหนือจากอาชีพประจำที่เราทำอยู่เราก็ยังสามารถขยายโอกาสต่างๆได้นะครับเปิดเส้นทางใหม่ๆการติดต่อการเจรจาลูกค้าใหม่ๆขึ้นมาสร้างบรรยากาศใหม่ๆในการทำงานและส่วนที่เป็นองค์ประกอบที่สำคัญอีกประการหนึ่งนะครับคือเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สินที่เป็นบรรดาอสังหาริมทรัพย์ที่เพิ่มมากขึ้นมาบางคนก็จะมีบ้านเพิ่มขึ้นมีที่ดินเพิ่มขึ้นบางคนก็จะมีการจัดการต่อเติมเรื่องของที่อยู่อาศัยการดูแลซ่อมแซมตรงนั้นตรงนี้ เพื่อให้เกิดความสวยงามเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นด้วยนะครับในส่วนของการได้มาการจัดการการทำที่จะเพื่อให้เกิดประโยชน์ในระยะยาวๆมั่นคงขึ้นเกี่ยวกับบรรดาทรัพย์สินและบรรดาอสังหาริมทรัพย์รวมทั้งโอกาสต่างๆของเรื่องอาชีพการงานด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3นะครับเป็น5ถ้วยนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับ5ถ้วยคือเรื่องของความคิดที่มันเชื่อมโยงอยู่กับอดีตท่านอาจจะไปติดใจกับบรรยากาศบางอย่างกับสถานการณ์บางอย่างกับเรื่องของอาชีพการงานบางอย่างที่เรากำลังรอคอยแต่ว่ามันไม่ได้เกิดขึ้นมาในช่วงเวลานี้เราตั้งใจอยากจะทำเราตั้งใจว่าเราควรจะได้รับตรงนั้นตรงนี้แต่เวลาจริงๆผลมันอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการความเครียดก็เกิดขึ้นความทุกข์ก็เกิดขึ้นความภาวะพะวงก็เกิดขึ้นนะครับก็จะทำให้ชีวิตเรามีปัญหาได้เหมือนกันนะครับ ตรงกันข้ามถ้าเผื่อว่าพี่น้องสามารถจัดการเรื่องของความคิดจัดการเรื่องของความวิตกกังวลนะครับอะไรที่ไม่ได้อะไรที่มันผ่านพ้นไปแล้วมันก็เป็นเรื่องส่วนหนึ่งนะครับเรามามองดูความจริงในปัจจุบันว่าเรามีอะไรเราได้อะไรเรากำลังทำอะไรอยู่ณเวลานั้นนะครับเราก็จะเห็นสิ่งที่ดีๆอยู่ตรงจุดนั้นแหละคุณค่าต่างๆก็จะตามเข้ามาได้เหมือนกันนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับความคิด อารมณ์ความรู้สึกในเส้นทางของอาชีพการงานนะครับจิตใจเป็นสิ่งที่สำคัญไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องของการเงินเส้นทางอาชีพก็มาแล้วนะครับทีนี้เรามาดูว่า การเงินจะเป็นอย่างไรรายได้ดีหรือไม่ดีทรัพย์สินเงินทองมีอย่างไรบ้างเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1ในส่วนของการเงินนะครับเป็น10เหรียญ10เหรียญรายได้ดีรายรับดีน่าพอใจนะครับบางคนก็อาจจะมีรายรับเยอะๆเข้ามาด้วยในช่วงเดือนเมษายนนะครับเส้นทางของอาชีพการงานการเจรจาการคุยธุรกิจต่างๆประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจนะครับเปิดเส้นทางของการเงินหมุนเข้ามาจำนวนเยอะๆนะครับมีกำไรจากการทำอาชีพต่างๆมีกำไรจากการค้าขายมีส่วนต่างๆที่จะทำให้การเงินของท่านมีความ มั่งคั่งมั่นคงต่อไปด้วยนะครับนี่เป็นส่วนที่เป็นจุดเด่นมากๆสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลนะครับประการต่อมานะครับเรามาดูเรื่องที่2นะครับเป็น ราชินี ไม้เท้านะครับราชินีไม้เท้าคือเรื่องงานที่มีความมั่นคงก็เป็นส่วนหนึ่งของความมั่นคงทางด้านของการเงินด้วยนะครับสุภาพสตรีชาว ราศีตุลนะครับมีความมั่นคงดีมากๆในเรื่องของอาชีพการงานด้วยนะครับเป็นปึกแผ่นทำอาชีพตัวเองได้มั่นใจเติบโตด้วยความมั่น ด้วยความเด็ดเดี่ยวได้นะครับและก็ยังเป็น คนที่มีความรู้ความสามารถที่จะสร้างอาชีพให้ตัวเองแบบมีความมั่นคงด้วยการเงินก็จะตามเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่3ในเรื่องของการเงินนะครับเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับไพ่พระสังฆราชคือผู้ใหญ่ ผู้ที่มีความรู้ความสามารถเป็นนักปราชญ์เป็นผู้บริหารเป็นนักบริหารเป็นเจ้านาย เหล่านี้นะครับก็จะมีส่วนทำให้สถานะการเงินของพี่น้องชาวราศีตุลนะครับมีความคล่องนะครับให้ความช่วยเหลือให้โอกาสให้ข้อแนะนำให้แนวทางที่ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของชีวิตด้วยเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลทรัพย์สินเงินทองเกี่ยวกับเรื่องของการได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองด้วยนะครับอันนี้เป็นส่วนที่ดีมากๆบางคนก็จะมีช่วงเวลาที่ดีเกี่ยวกับการสร้างกิจกรรมเกี่ยวกับบุญกุศลเกี่ยวกับการเรียนรู้การปฏิบัติตัวเองการยกระดับตัวเองให้เกิดความมั่นคงขึ้นมาในชีวิตแล้วก็จะมีการเงินที่ดีตามมาด้วยนะครับบางทีก็จะอยู่กับศาสนาอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์การทำบุญช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็จะทำให้ผลส่งทางด้านจิตใจให้ท่านเกิดความมั่นคงทางด้านจิตใจขึ้นมาด้วยนะครับภาพการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆนะครับงานก็จะทำให้ท่านเติบโตขึ้นมาและการเงินก็จะตามมาด้วยรวมทั้งได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่จากสิ่งดีๆจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากคนที่มีความรู้ความสามารถทำให้สถานะการเงินของพี่น้องชาวราศีตุลมีความมั่นคงต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องของความรักนะครับเส้นทางความรักแนวทางชีวิตส่วนนี้จะเป็นอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1เป็น ราชินีพระจันทร์นะครับราชินีพระจันทร์เป็นอย่างไรเรื่องของบุคลิกภาพเรื่องของอารมณ์เรื่องของ เสน่ห์นะครับพี่น้องชาวราศีตุลนะครับมีบุคลิกภาพที่ เป็นสองบุคลิกอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนะครับโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีเวลาที่เราอยู่ท่ามกลาง คนเยอะๆนะครับทำงานการติดต่อไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งอะไรก็ตามจะเป็นจุดเด่นเป็นที่น่าสนใจเป็นที่น่าจับตามองของคนอื่นๆค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับการสื่อสารการที่เราทำงานด้านสื่อการเจรจาการตกลงจะมีความประทับใจขึ้นมามากๆทีเดียวนะครับเป็นจุดสำคัญทีนี้ก็จะเป็นการเปิดเส้นทางให้คนเข้ามาคบหาสมาคมคนอยากรู้จักคนที่อยากจะมาเข้ามาในชีวิตของท่านค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวนะครับหลายๆคนที่เข้ามานะครับก็แน่นอนที่สุดนะครับคงจะไม่ มีคนแบบเดียวกันนะครับอาจจะมีบางคนมีตำหนิมีรอยด่างมีเบื้องหลังที่ไม่ชัดเจนบ้างอะไรบ้างเข้ามารวมทั้งมีเจตนาที่ไม่บริสุทธิ์เข้ามาด้วยนะครับอาจจะสร้างปัญหาให้กับท่านได้นะครับในเรื่องของความรักด้วยถ้าเผื่อว่าท่านไม่คิดให้ดีๆไม่เลือกไม่คัดสรรดีๆนะครับคนที่เข้ามาก็อาจจะมีปัญหากับตัวท่านนะครับเรื่องของกรณีรักไม่ลงตัวรักที่ปิดบังซ่อนเร้นเงื่อนไขบางอย่างนะครับรวมทั้งเกิดกรณีรักที่มันไม่ ชัดเจนนะครับปกปิดด้วยนะครับรักสามเศร้ารักที่เข้าไปแทรกแซงอยู่ในความรักของคนอื่นก็เป็นไปได้นะครับอันนี้ก็ฝากไว้พี่น้องชาวราศีตุลต้องใส่ใจในรายละเอียดเรื่องนี้พอสมควรทีเดียวนะครับความรักมีแต่ว่าต้องเลือกอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถเลือกได้ก็เลือกไปก่อนดีกว่านะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2เป็น Lover ความรักสุดๆนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับบางทีนะครับท่านอาจจะรักอะไรสักอย่างหนึ่งวัตถุก็ได้สิ่งของก็ได้อาจจะอยากได้บ้านอยากได้ที่ดินอยากได้รถสักยี่ห้อหนึ่งอะไรอย่างนี้นะครับท่านก็จะคาดหวังทุ่มเทเพื่อสิ่งนั้นแบบสุดๆนะครับเสียเงินเสียทรัพย์ไปจำนวนมากมายทีเดียวรวมทั้งการที่จะทุ่มเทจิตใจเพื่อใครสักคนหนึ่งก็อาจจะไม่มีเหตุผลไม่มีคำอธิบายในส่วนนี้นะครับขอให้ได้รักขอให้ได้ทำขอให้ได้มาบางทีก็จะกลายเป็นความลุ่มหลงพิเศษพิเศษมากๆขึ้นมาด้วยก็เป็นไปได้นะครับประการต่อมามาดูส่วนที่3ในเรื่องของความรักเป็นราชินี ถ้วยนะครับราชินีถ้วยคือเรื่องของการรอคอยความรักด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีตุลอาจจะอยู่คนละจังหวัด อาจจะอยู่คนละที่บางคนคบหามีคนรักอยู่แดนไกลต่างประเทศ ก็ต้องรอคอยในช่วงนี้นะครับว่าจะมีโอกาสได้เจอกันไหมมีอะไรที่จะดีขึ้นมาหรือเปล่านะครับพอคิดมากอะไรก็จะเกิดความทุกข์ความกังวลความเครียดได้ด้วยเหมือนกันนะครับก็ค่อยๆอดทนนะครับสำหรับคนที่กำลังรอคอยความรักอยู่ในช่วงเดือนเมษายนนะครับถามว่าจะสมหวังไหมเราค่อยมาดูกันในส่วนประเด็นของทิศทางแนวทางของการแก้ไขนะครับในช่วงนี้เราพูดถึงภาพรวมของความรักแนวทางชีวิตอาจจะมีปัญหาถ้าเผื่อว่าเราไม่ละเอียดเราไม่ดูดีๆในการที่จะ มองเข้าไปในเรื่องของความรักรวมทั้งการที่เราไม่ยับยั้งชั่งใจไม่ มี สติเตือนตัวเองนะครับเราอาจจะทุ่มเทเพื่อใครสักคนหนึ่งเพื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งแบบไปสุดๆไปเลยก็เป็นไปได้นะครับต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่ 4 ทิศทางแนวทางอุปสรรคและการแก้ไขสำหรับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่1นะครับเป็น6ถ้วยนะครับ6ถ้วยคือโอกาส นะครับพอตรงนี้มาก็พอสบายใจขึ้นมานิดหนึ่งนะครับโอกาสของท่านคือการแก้ไขข้อผิดพลาดจากอดีตแล้วก็ทำอะไรดีๆขึ้นแก้ไขและเดินหน้าต่อไปได้นะครับเรื่องของการงานก็มีโอกาสในการที่จะแก้ข้อผิดพลาดจากอดีตไม่ว่าจะเป็นโครงการโครงงานหรือว่างานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เกิดปัญหาอุปสรรคในช่วงก่อนหน้านี้นะครับอยู่ในช่วงที่ท่านสามารถแก้ไขได้ปรับปรุงใหม่ทำใหม่แล้วก็มีโอกาสที่จะบรรลุเป้าหมายประสบความสำเร็จได้นะครับเส้นทางของการงานท่านมีโอกาสที่จะมีงานหมุนเข้ามาตลอดไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ทำอยู่แล้วงานฟรีแลนซ์ก็ตามเข้ามางานที่เราลงทุนน้อยๆแค่แต่ว่ามีผลประกอบการที่ดีก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับผู้ใหญ่มอบหมายงานให้ทำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับรวมทั้งเพื่อนฝูงก็อาจจะแนะนำงานเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับเอางานเข้ามาตลอดคนที่รอคอยงานไม่ต้องห่วงท่านมีงานทำนะครับเรื่องของการเงินก็มีโอกาสที่จะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทองนะครับจากสิ่งที่เราคิดว่าเราจะสูญเสียไปนะครับเงินบางจำนวนเราคิดว่าเราจะไม่ได้แต่ว่าพอมีเข้ามาในรูปแบบนี้เรามีโอกาสที่จะได้เงินในส่วนที่เราคิดว่าเสียหายไปแล้วได้กลับคืนมานะครับนี่คือการแก้ไขข้อผิดพลาดรวมทั้งประเด็นของความรักด้วยนะครับพี่น้องชาวราศีตุลคนที่กำลังรอคอยความรักนะครับความรักอยู่แดนไกลความรักที่อยู่คนละที่ความรักที่ไม่ได้เจอหน้ากันนานๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะได้สมหวังนะครับคนรักที่ไม่ได้เจอกันนานๆก็มีโอกาสที่จะมาพบเจอกันในช่วงเดือนนี้นะครับบางคนขัดแย้งกันทะเลาะกันหายหน้าไปจากชีวิตกันนานๆ ก็มีโอกาสที่จะย้อนกลับมาขอทำความเข้าใจขอปรับขอโทษขออภัยกันได้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีๆใน ในเรื่องของความรักที่จะกลับมาคืนเรือนความรักคืนเรือนคืนรังได้นะครับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลก็พอมีความหวังด้วยนะครับแต่ว่าส่วนบางท่านบางคนก็อาจจะพบเจอคนรักที่มีอายุมากกว่าด้วยนะครับแต่ว่ามีความมั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันเห็นใจซึ่งกันและกันได้นี่คือทิศทางที่ในการแก้ไขในการที่เราจะได้มาสิ่งที่เราคิดว่ามันเสียหายมันสูญสลายไปและก็ย้อนกลับมาได้ในช่วงเดือนเมษายนนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่2นะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับอันนี้เชื่อมโยงกับลูกหลานบริวารคนที่เรารักและห่วงใยนะครับเป็นเรื่องของการเงินด้วยนะครับท่านอาจจะมีรายจ่ายเพื่อดูแลคนที่ท่านรักและห่วงใยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารคนที่เรา อยากจะดูแลนั่นแหละนะครับทำแล้วดีต่อใจทำแล้วรู้สึกว่าชีวิตเรามีคุณค่ามีความหมายเติมเต็มเข้ามาในส่วนนี้นะครับก็จะทำให้ชีวิตเกิดความสมบูรณ์ขึ้นมาได้นะครับโดยเฉพาะทางด้านจิตใจทำแล้วดีก็ทำไปนะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่ 3 ในเรื่องของการแก้ไขทิศทางแนวทางนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันครับเป็น10ไม้เท้างานดีนะครับงานมั่นคงงานที่ว่ามีอุปสรรคก็จะเติบโตขึ้นและมีโอกาสที่จะได้รับมอบหมายให้ทำงานใหญ่ๆงานโตๆงานที่มีความสำคัญมีความมั่นคงนะครับไม่ว่าจะในหน้าที่ประจำหรือว่างานพิเศษพิเศษที่เข้ามาคนที่ทำอาชีพส่วนตัวก็จะมีงานที่เยอะขึ้นมาในช่วงเดือนเมษายนนะครับทำให้สถานะของอาชีพการงานเกิดความมั่นคงขึ้นทรัพย์สินเงินทองก็จะตามมาด้วยนะครับอันนี้งานเข้ามาเงินเข้ามานะครับมีโอกาสใหม่ๆที่จะเติมเข้ามามีความมั่นคงต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่13เพื่อเป็นการประกอบการที่เราจะให้คำแนะนำแนวทางทิศทางชีวิตนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น ก้าวไม้เท้านะครับก็งานนั่นแหละนะครับงานทั้งงานประจำและงานฟรีแลนซ์งานจรนะครับอันนี้ก็งานเยอะนะครับบางคนก็อยากจะพักผ่อนอยากจะเที่ยวบ้างอะไรบ้างแต่ว่างานยังผูกมัดพันธนาการอยู่นะครับก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับจัดการบริหารเรื่องเวลาและก็ดูแลสุขภาพด้วยเพราะว่าอาจจะเกิดขึ้นมา เรื่องสุขภาพมันมีปัญหาเพราะว่าเราทำงานมากเกินไปโดยไม่ได้พักผ่อนนะครับมีความเครียดเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยเพราะว่างานมันเยอะนะครับอันนี้ก็ต้องจัดการบริหารเรื่องของระยะเวลาเรื่องของช่วงเวลาเรื่องของการพักผ่อนด้วยนะครับเพราะว่างานมันค่อนข้างจะเยอะนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดใน ราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนะครับเรื่องของการงานนะครับพี่น้องชาวราศีตุลมีโอกาสที่จะมีงานมั่นคงขึ้นมีการบริหารการงานมีการจัดการที่ดีมีการวางแผนที่ควบคู่ไปเรื่องของการเงินด้วยก็จะทำให้การงานของท่านเติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงนะครับมีโอกาสที่ท่านจะได้ มีงานเข้ามาเยอะๆมีโอกาสที่ท่านจะได้เติบโตในเส้นทางของอาชีพการงานได้รับผิดชอบงานสำคัญมีตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นงานก็จะหมุนเข้ามาทั้งงานประจำงานจรด้วยนะครับเอาแนวทางการแก้ไขต่างๆนะครับท่านอาจจะมีความเครียดมีความกังวลเรื่องของการงานที่มันเยอะจนจัดการเรื่องเวลาไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะครับก็อาจจะต้องดูแลจัดการดีๆแล้วก็ แยกแยะเวลาด้วยนะครับเพราะว่าท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของสุขภาพและความเครียดที่เกิดจากการทำงานโดยไม่ได้พักผ่อนด้วยก็เป็นไปได้นะครับแต่มองผลดีคือมีโอกาสของความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมีโอกาสที่จะได้เรื่องของที่ดินทรัพย์สินที่เป็นอสังหาไม่ว่าจะเป็นบ้านที่ดินต่อเติมตรงนั้นตรงนี้ได้มามีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดในช่วงนี้นะครับส่วนเส้นทางของการเงินมีแนวทางที่ดีมากที่ท่านจะได้รับโอกาสในการสนับสนุนการส่งเสริมจากเรื่องของการเงินจากผู้ใหญ่จากคนที่มีความรู้รวมทั้งคำแนะนำที่ดีๆแนวทางที่ดีๆทำให้เส้นทางการเงินของท่านมีความมั่นคงมีโอกาสที่จะได้มา มากๆด้วยนะครับการเงินดีขึ้นมีรายรับมีกำไรมีทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาจำนวนมากมายทีเดียวนะครับส่วนเส้นทางของความรักท่านอาจจะเจอปัญหาเรื่องของคนที่เข้ามาติดต่อเข้ามาเจรจาเข้ามาคบหาสมาคมกับท่านบางคนก็อาจจะมีคนที่ มีเจ้าของอยู่แล้วนะครับมีความรักที่ไม่ชัดเจนปกปิดเงื่อนไขบางอย่างรักสามเศร้ารักแล้วมีความเครียดด้วยก็เป็นไปได้นะครับก็ยังต้องระมัดระวังดูแลดีๆนะครับเพราะว่าใจของท่านในช่วงนี้อาจจะทุ่มเทเพื่อความรักแบบสุดๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของสิ่งของเรื่องของอะไรก็ตามนะครับก็ต้องดูแลในส่วนนี้นะครับการรอคอยความรักก็จะมีผลกระทบต่อจิตใจเหมือนกันนะครับอดทนรอคอยใจเย็นๆนะครับเพื่อที่เราจะได้รับโอกาสดีๆต่อไปนะครับส่วนแนวทางทิศทางต่างๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะเติมเต็มความสมบูรณ์มีโอกาสที่จะได้รับการแก้ไขในข้อผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานเรื่องของการเงินหรือว่าเรื่องของความรักคนที่รอคอยความรักมีโอกาสจะสมหวังนะครับความรักอาจจะอยู่ห่างไกลกันมีระยะเวลาที่เป็นอุปสรรคมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้มีเรื่องของความขัดข้องที่ไม่ได้ เข้าใจซึ่งกันและกันช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการที่จะย้อนกลับมาปรับความเข้าใจกันแล้วก็จะมีความเห็นอกเห็นใจกันเกิดขึ้นมานะครับการรอคอยความรักก็มีโอกาสที่จะสมหวังด้วยนะครับรวมทั้งการเติมเต็มเข้ามาในเรื่องของครอบครัวการดูแลตรงนั้นตรงนี้มีลูกมีหลานมีบริวารเยอะแยะเข้ามาอบอุ่นนะครับในช่วงนี้เป็นครอบครัวที่สมบูรณ์เข้ามานะครับ งานดีเงินดีความรักมีโอกาสที่จะสมหวังนะครับนี่คือความมั่นคง ต่อไปในระยะยาวๆของพี่น้องที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนนะครับเดือนของคนที่เรากำลังจะได้รับความสำเร็จความสมหวังในเรื่องของครอบครัวด้วยนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องชาวราศีตุลในช่วงเดือนเมษายนพุทธศักราช 2565 มาพอสมควรนะครับจะว่าครบก็คงจะครบหรือไม่ก็อาจจะมีข้อบกพร่องผิดพลาดบางประการบางเรื่องบางอย่างก็ขออภัยให้กับหมอฮักด้วยนะครับเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆก็พูดตามหน้าไพ่พยากรณ์ตามหน้าไพ่นะครับบางเรื่องบางอย่างอาจจะพูดไม่ถึงหรือว่าพูดไม่เคลียร์พูดไม่ชัดก็ขอให้พิจารณาเอาใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันและกันเดินหน้าต่อไปขอให้ได้รับเอาสิ่งที่ดีที่สุดไปปรับใช้กับชีวิตนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความมั่นคงสมหวังในเรื่องของการงานการเงินขอให้เงินไหลมาเทมาความรักก็ขอให้พบกับความรักที่แท้จริงที่เข้าใจซึ่งกันและกันผ่านพ้นอุปสรรคเรื่องของความละหองละแหงความหวาดระแวงซึ่งกันและกันก็ขอให้มีความสุขสมหวังกันทั่วหน้าทุกท่านทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงจะเดินทางไปไหนมาไหนขอให้ปลอดภัยกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ